สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใหม่ออกนอกบ้านอีกแล้วนะ วันนี้กลับมาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วค่ะ มาร้านขายน้ำ แต่ว่าไม่ใช่ร้านธรรมดานะคะ ตกแต่งแบบใกล้ชิดธรรมชาติมากค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Refresh อยู่กลางเมืองภูเก็ตเลยนะคะ ใครจะรู้ว่ากลางเมืองภูเก็ตมีร้านน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันค่ะ น้ำผลไม้ปั่นแล้วก็เค้กก็ราคาไม่แพงค่ะหลักสิบ
ได้ก็โอ้ถ่ายกันเต็ม
อืม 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 เค้กอร่อยมากค่ะ บรรยากาศชิลมากค่ะ โอ้โหร่มรื่น เป็นคาเฟ่เล็กๆที่น่ารักมากเลยค่ะ อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ต ชื่อเต็มๆชื่อว่า Refresh Tropical Cafe ค่ะ ก็มาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ จริงๆมีทั้งกาแฟ มีขนมเค้กอะไรด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะๆค่ะ